ไอ้กระบะนะครับ รับลมชิวๆบ้างเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยนะฮะก็มาอยู่กับคุณเป๊กการท่องเที่ยวที่
ก่อนจะไปรับชมกรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ให้นนท์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนนท์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลตำบลโคกตูมอำเภอเมือง จังหวัด Lopburi ครับผมเพราะว่าวันนี้ นัดกับพี่เจ้าหน้าที่งานท่องเที่ยว แล้วก็งานประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลโคกตูมไว้ว่า จะ พานนท์ไปเที่ยวทุ่งดอกทานตะวันที่ โคกตูมจังหวัด Lopburi นะครับเขาบอกว่าทุ่งดอกทานตะวันที่โคกตูมที่ Lopburi เนี่ยทัศนียภาพสวยที่สุด แล้วก็เป็นทุ่งดอกทานตะวันแห่งแรกของประเทศไทยด้วย จริงไหม เดี๋ยวยังไงต้องไปพิสูจน์กันตอนนี้ก็นัดไว้แปดโมงเพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งนะ เดี๋ยวพอล้อหมุนใกล้ออกแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกที หลังจากที่หายไปนาน เนื่องจากหนึ่งโควิดสองก็คืออ้วนขึ้น <laughs> เดี๋ยวยังไง กลับมาแล้วสำหรับ Fun with Non นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันกับทุ่งดอกทานตะวันบานที่โคกตูมครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่นุชนุจนาสุภาภพนะครับงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลโคกตูมนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณเป๊ก สิรินคุณสิรินะครับ งานท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลโคกตูมนะครับ วันนี้จะพานนท์ไปที่ไหนครับ
เอ่อไปท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันกันนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลโคกตูมมันมีอยู่อ่าหลายที่นะครับ เป็นของภาคประชาชนและภาคเอ่อภาครัฐ
ค่ะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ ท่านนายกอะค่ะจะเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่ที่มีทุ่งทานตะวันในรอบเขตเทศบาลของเราอะค่ะ
อ๋อ คือนายกเทศมนตรีก็คือแบบว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวทุ่งดอกทานตะวันทั้งในส่วนที่ทางเทศบาลจัดเองแล้วก็ทางทางที่ประชาชนจัดด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสมคำร่ำลือไหมสำหรับทุ่งดอกทานตะวันที่โคกตูมนะครับเขาบอกว่าเป็นแห่งแรกด้วย แล้วก็สวยที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคครับตามไปครับไปดูกันครับขึ้นรถกันครับไป
ค่ะ
อ่าพี่นุชครับ
ค่ะ
ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลย
อ๋อ วันนี้เราจะไปถ่ายงานประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะทุ่งทานตะวันกันก็จะมีน้องๆค่ะ
อ๋อ
ไปเป็นพรีเซนเตอร์ในงานนี้ด้วยนะคะ
อ๋อโอเคครับผมก็คือแบบว่าพานนท์ไปด้วยแล้วก็ไปถ่ายถ่ายงานของงานประชาสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับผมได้ครับขอบคุณครับแล้วผมก็อยู่กับคุณเป๊กที่ท้ายกระบะนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศมารับลมชิวๆมากนะเพราะวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยยี่สิบสี่องศาได้น้องคุณเป๊ก
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วตอนนี้จะพานนท์ไปทุ่งดอกทานตะวันที่ไหนครับเนี่ย
ที่หนองหอยครับ
นั่งท้ายกระบะให้ลมโกรกจนเม่งเปิด ติดตามพินุษและคุณเป๊กไปตามถนนที่รายล้อมด้วยทัศนียภาพแห่งขุนเขา เพียงไม่ถึง สิบ นาที รถกระบะก็นำพาพวกเราทุกคนมาถึงยังไร่วิชาญที่ตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังบานอย่างงดงาม รอคอยให้พวกเราไปทักทาย คุณเป๊กกับพี่นุชบอกว่าไร่วิชาญอยู่ในพื้นที่นิคมโคกตูม เป็นไร่ของประชาชนในพื้นที่จึงมีค่าเข้าชมแต่ไม่แพง วิวขนาดนี้ราคาหลักสิบคุ้มจริงๆครับ
โอ้โหสวยมากเลยครับที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อทุ่งทานตะวันไร่วิชาญค่ะบ้านหนองหอยนะคะซึ่งอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลโคกตูม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ โอ้ มัน
สวยเนาะ
ใช่ใช่ใช่สมกับร่ำลือมากว่า
สวยมากเลยค่ะ ใช่
คืออย่างที่แบบว่าเคยเกริ่นไว้นะฮะว่า เอ่อลูกทุ่งทานตะวันที่โคกตูมเนี่ยก็จะเห็นดอกทานตะวันแล้วก็จะเห็นบรรยากาศ
ค่ะ
background ของขุนเขาตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นทัศนียภาพที่เฮ้ยสวยจริงอ่ะไปเห็นทุ่งดอกทานตะวันมาหลายที่นะที่นี่จัดว่าเด็ดครับผมห้ามพลาดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะนุชสามารถเดินดูรอบๆได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่นุชไปถ่ายงานก่อนแล้วกันค่ะ
ครับขอบคุณพี่เป๊กขอบคุณพี่นุชครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆของทุ่งดอกทานตะวันที่นี่พร้อมๆกับที่กองประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลโคกตูมแล้วก็งานท่องเที่ยวเขาไป เอ่อถ่ายงานกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาไปชมครับ
สำหรับทุ่งดอกทานตะวันที่นิคมโคกตูม นอกจากไร่วิชาญแล้ว ยังมีไร่ป้าอึง ไร่จำรัด และไร่ของเทศบาลตำบลโคกตูมที่ซับราง แต่ละแห่งสวยไม่แพ้กันเลยครับ ซึ่งตลอดเดือนธันวาคม หกสาม ถึงมกราคม หกสี่ คุณสะดวกเที่ยววันไหนก็มาได้ตลอด เพราะมีทานตะวันคอยอวดโฉมทุกคนอย่างแน่นอนครับ
แล้วตอนนี้นนท์ก็ปีนขึ้นมาถ่าย บนเขาเรียกว่าจุดที่เขาว่าทำขึ้นมายกสูงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับผมฮะด้านหลังก็จะเป็นงานของ ทีมประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลโคกตูมที่เขาถ่ายรูปกันอยู่นะฮะอย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นนท์ด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว